สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยวันนี้ก็ยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับตลาดซื้อขายนักเตะเรายังคงเล่าอย่างต่อเนื่องแล้วก็วงการฟุตบอลที่มันร้อนแรงณขณะนี้ก็ต้องมองถึงวิถีที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับคือ move on กับปัญหาที่มันผ่านมาแล้วก็ต้องมองถึงอนาคตด้วยว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมจากการเปลี่ยนผ่านในครั้งนี้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับนอกจากบอลไทยแล้วเนี่ยช่วงนี้ครับกระแสฟุตบอลยุโรปก็มาเหมือนกันอย่าลืมติดตามเชียร์ฟุตบอลยุโรปกับช้างนะครับช้างเติมเต็มความสนุกให้คุณและเพื่อนได้อินกับทุกโมเมนต์เหมือนได้เข้าไปเชียร์อยู่ในสนามสามารถติดตามรายละเอียดทุกอย่างนะครับแล้วก็มีของรางวัลมากมายได้ที่ Facebook ช้างเวิลด์คอบอลคอช้างคอเดียวกันช้างเวิลด์ครับ
Still a lot to do. Oh, it's a foul. Hey bro ยิงเลยเพื่อนเล่นเร็วดีกว่า บอลเลย คอบอลข้อเดียวกัน
มาสรุปเบื้องหลังของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีในรายการชิงแชมป์อาเซียนกันหน่อยนะครับหลังจากเมื่อวานลงเล่นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเจอกับมาเลเซียคู่ปรับสำคัญที่มีลุ้นในการแย่งกันเข้ารอบที่สนามหลักก็ไปเตะกันที่มานาฮานสเตเดียมนะครับโดยเจ้าภาพอินโดเนี่ยเคยใช้สนามแห่งนี้จัดฟุตบอลเยาวชนโลกมาแล้วเมื่อช่วงปลายปีก่อนก็ก่อนเกมเนี่ยทุกคนน่าจะทราบกันดีนะครับว่าทีมไทยต้องการชนะด้วยสกอร์อย่างน้อยสองประตูเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบชัวร์ๆโดยไม่ต้องดูผลของอีกคู่หนึ่งระหว่างออสเตรเลียแล้วก็ติมอร์ซึ่งออสเตรเลียเนี่ยยังไงก็ไม่พลาดในการเอาชนะติมอร์แน่นอนแต่ว่าจะชนะเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับอาจจะยิงมากกว่าที่เราแล้วก็มาเลเซียยิงก็ได้เลยต้องมาลุ้นตัดกันโดยตรงสำหรับทัพช้างศึกจูเนียร์กับทีมเสือเหลืองขณะที่เจเดชมีลาภครับกุนซือของชุดนี้ก็จัดเต็มเลยนะครับหลังจากได้ดานุพลบุปผากัปตันทีมพ้นโทษแบนกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งส่วนแผงหลังก็เป็นตัวหลักทั้งหมดแดนหน้าก็ให้จอมพลหอมบุญมาที่ยิงไปแล้วสี่ประตูในรายการนี้ซึ่งเป็นการยิงติมอร์ทั้งหมดเลยนะครับในเกมที่แล้วออสตาร์เป็นตัวจริงโดยมีณัฐกิจโพสีอยู่ริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วก็ปรเมศละอองดีขนาบข้างฝั่งขวาก็เป็นสามตัวรุกที่ถือว่าสมบูรณ์แบบในช่วงสองเกมที่ผ่านมา แต่ว่าแข่งไปได้เพียงแค่ประมาณสักสี่นาทีครับกลายเป็นมาเลเซียเนี่ยขึ้นนำไปก่อนจากความผิดพลาดของเราเองครับจากการที่สุภวิทย์ผสมจ่ายบอลคืนหลังเบามากครับแล้วก็เป็นทาง อิซุดินนาซารุดดินที่อ่านดักตัดไว้อยู่แล้วครับวิ่งโฉบตัดหน้าแล้วก็ยิงสวนตัวของสุภกรภูลผลเข้าไปเป็นการเสียประตูแรกของทีมไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยครับพอมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเด็กเองก็อาจจะมีอาการประหม่าแล้วก็กดดันเหมือนกันพยายามจะตั้งเกมบุกนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นการครอบครองบอลการจะเจาะเข้าทำเองเนี่ยแม้จะเน้นเกมริมเส้นทางฝั่งซ้ายเป็นหลักสถานการณ์เลี้ยงกินตัวหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแต่การเปิดเนี่ยไม่ค่อยแม่นนะครับแล้วก็มีพลาดในหลายจังหวะโดนสวนเกือบจะเสียลูกสองเหมือนกัน ยังดีที่สุภกรเนี่ยยังช่วยป้องกันไว้ได้จบครึ่งแรกเนี่ยมาเลเซียนำอยู่หนึ่งลูกโอ้โหคอมเมนต์แฟนบอลไทยเดือดเลยครับในโซเชียลมีเดียที่ติดตามการถ่ายทอดสดมากันจัดหนักนะครับบอกสภาพนี้ตกรอบแน่กูว่าไว้แล้วนี่แหละฟุตบอลไทยแค่เจอมาเลเซียก็ไม่รอดก็เป็นธรรมดานะครับผลงานไม่ได้ก็ด้อยค่ากันเอาใหญ่แต่พอครึ่งหลังครับ ไทยก็มามีจังหวะสำคัญเป็น turning point เลยนะครับจากการที่มาเลเซียเนี่ยมาเหลือสิบคนก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนหลังจากที่ ไอ ซี อิสดินที่พยายามจะพุ่งล้มเพื่อเรียกจุดโทษในช่วงครึ่งแรกเนี่ย ไปสกัดหนักใส่ทางปรเมศละอองดี จนโดนใบเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงหลังจากนั้นครับพอเราได้เปรียบตัวผู้เล่นนะครับก็โหมบุกหนักตามจังหวะเลยมาเลเซียก็เน้นเกมรับแล้วก็รอจังหวะสวนกลับตั้งแต่เหลือสิบเอ็ดคนเท่ากันเพราะเขานำ หนึ่งศูนย์ อยู่แล้วคราวนี้ก็ถอยไปรับลึกขึ้นกว่าเดิมนะครับทีมไทยก็บุกวันเวแต่ว่าเกมด้านข้างเนี่ยยังทำงานเป็นหลักเหมือนเดิมตรงกลางเจาะไม่ค่อยได้ก่อนจะมาตีเสมอจากจังหวะที่จอมพลเนี่ยกระดกบอลหลบผู้รักษาประตูไปแล้วครับแต่โดนสะกิดล้มลงไปผู้ตัดสินให้จุดโทษกับทีมไทยครับและจอมพลก็ลุกขึ้นมาสังหารลูกนี้ไม่พลาดเป็นประตูที่ห้าของตัวเองในทัวร์นาเมนต์นี้แต่ว่าเสมอยังไม่เพียงพอนะครับและชนะเพียงแค่ สองหนึ่ง ก็ยังไม่เพียงพอเช่นเดียวกันต้องชนะผลต่างสองลูกคือขั้นต่ำตอนนี้ต้องยิงให้จบ สามหนึ่ง ให้ได้ทีมไทยก็เดินหน้าต่อเลยแหละครับและก็ต้องชมด้วยว่าลูกนี้ถือว่าเป็นประตูที่จุดความหวังของน้องๆหลังจากที่ได้ค่อนข้างเร็วในนาทีที่เจ็ดสิบหกจากจังหวะที่ศิวกรพลสันยิงไปชนเสาแล้วบอลเนี่ยมันเด้งไปโดนผู้รักษาประตูของมาเลเซียเข้าประตูไปคือยิงก็ว่ายิงดีแล้วนะครับแต่ว่าลูกนี้ถ้าไม่โดนประตูมาเลเซียเนี่ยน่าจะเด้งออกมาข้างนอกก็มีดวงมีโชคช่วยด้วยพอนำ สองหนึ่ง หลังจากนั้นครับเกมทำท่าว่าจะเจาะไม่เข้าเหมือนกันแต่กลายเป็นว่านาทีสุดท้ายครับปรเมศละอองดีก็มาเรียกจุดโทษครั้งที่สองให้กับทีมไทยแล้วก็ลุกขึ้นมายิงเองครับทำให้น้องๆ ยู สิบหก ชุดนี้สามารถเอาชนะไปได้ตามโจทย์เลยนะครับสามประตูต่อหนึ่งซึ่งผลสกอร์แบบนี้ก็ทำให้ทีมไทยเนี่ยมีผลต่างประตูได้เสียบวกอยู่เก้าลูกเฉือนชนะกัมพูชาไปแบบบุดหวิดเลยนะครับเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยมีลุ้นอันดับสองที่ดีที่สุดอยู่คือในรายการนี้แบ่งสามกลุ่มนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งมีสายละสี่ทีมดังนั้นเนี่ยจะแข่งขันแบบพบกันหมดแล้วก็เอาแชมป์กลุ่มเนี่ยเข้ารอบรองชนะเลิศมีสามกลุ่มก็ไปรอละสามทีมแล้วก็จะเอาอันดับสองที่ดีสุดจากสามกลุ่มเนี่ยเพียงแค่ทีมเดียวคือรูปแบบการแข่งขันนี้ก็ถือว่าสนุกดีนะครับถ้าเป็นเกมในระดับอาเซียนสมมุติว่าเกิดจับสลากกันขึ้นมาแล้วเนี่ยบรรดาทีมวางหนักๆไปอยู่ด้วยกันในกลุ่มเดียวกันเนี่ยโอ้โหมันก็ทำให้โอกาสในการเข้ารอบของทีมอื่นก็มีด้วยแต่พอสกอร์ท้ายเกมออกมาเป็นแบบนี้ทีมไทยก็เลยคว้าโควต้าอันดับสองที่ดีที่สุดทีมเดียวแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศส่วนอีกคู่หนึ่งในหายห่วงครับออสเตรเลียถล่มเอาชนะตีมอร์ไปได้ สิบสอง ประตูต่อศูนย์นะครับยิงมากกว่าทีมไทยครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับสังเกตได้เลยว่าพอเวลาต้องเล่นแบบเกมกดดันเนี่ยเราเองมักจะผ่านจุดนี้ไปไม่ได้ที่ต้องยิงเยอะๆเนี่ยแต่ออสเตรเลียเสมอกับเราและเรามีโอกาสจะชนะด้วยนะครับในบางช็อตเขาสามารถเล่นในเกมที่ควรจะเอาชนะได้ด้วยสกอร์ที่หายห่วงเลยดังนั้นถ้าได้โอกาสกลับไปแก้มือนะครับก็หวังว่าจะต้องใช้โอกาสไม่เปลืองแล้วก็เล่นแบบลดความกดดันของตัวเองให้ได้เพราะว่าฟุตบอลเด็กเนี่ยมันควรต้องเล่นให้สนุกและผู้ใหญ่เองเนี่ยนะครับก็ต้องมองถึงการพัฒนาแบบเกมต่อเกมมากกว่าเน้นผลการแข่งขันแต่มันปฏิเสธไม่ได้ว่าพอเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แล้วเนี่ยมันก็ควบคุมเรื่องของความคิดจิตใจของแต่ละคนยากจริงๆเกมในรอบรองนะครับไทยเราจะไปเจอกับเวียดนามซึ่งจะเตะกันในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ในเวลาบ่ายสามโมงเย็นส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นออสเตรเลียที่จะเจอกับอินโดนีเซียเจ้าภาพในวันเดียวกันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็เตะที่สนามเดิมนี่แหละครับมานาฮานสเตเดียมซึ่งรอบรองรวมถึงรอบชิงจะมีการนำเทคโนโลยี วี เอ อาร์ มาช่วยในการตัดสินด้วย ส่วนสถิติหลังเกมนะครับทีมไทยครองบอลเหนือกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสยิงถึง ยี่สิบ ครั้งตรงกรอบไป เก้า ครั้งนะครับเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมาเลเซียมีโอกาสยิง สิบห้า ครั้งตรงกรอบไป แปด ครั้งก็ถือว่าใกล้เคียงคู่คี่สูสีกันนะครับแมตช์นี้คือจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยสร้างโอกาสได้เยอะเหมือนกับเกมที่เราเจอติมอร์รวมถึงออสเตรเลียฉะนั้นเรื่องของการลำเลียงบอลหรือว่าการบิวอัพจากแดนสุดท้ายขึ้นมาแดนสองเนี่ยผมว่าเราทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่มันเหลืออย่างเดียวคือแดนสามมีปัญหาในพื้นที่สำคัญก็คือพื้นที่ Final Third ซึ่งต้องทำให้ดีกว่านี้ครับจะเป็นการบ้านของทีมสตาฟเลยที่ต้องเน้นเรื่องนี้เป็นหลักส่วนเกมรับแม้ว่าจะเพิ่งเสียประตูให้กับมาเลเซียเป็นประตูแรกในทัวร์นาเมนต์นี้ที่เราโดนยิงกันนะครับแต่ถ้าเกิดจะพูดถึงในเชิงการพัฒนาเนี่ยมันมีหลายจังหวะในแมตช์นี้ที่มาเลเซียเนี่ยเขายิงเราไม่เข้าและก็ต้องชมผู้รักษาประตูด้วยที่สามารถช่วยป้องกันแล้วก็ออกมาตัดบอลอ่านช็อตล่วงหน้าทำให้เราเนี่ยไม่โดนโจมตีหลังลายซึ่งกองหน้าของมาเลเซียเนี่ยเขามีความเร็วนะครับสปีดต้นสูงจริงๆเอาเป็นว่าถ้าไม่เข้าข้างตัวเองการเสียประตูในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเกมรับของเราไม่ได้เหนียวสักเท่าไหร่นะครับแต่เรามีโชคซะมากกว่าถ้าเกิดว่าเราคิดแบบนี้เราจะมองถึงการขันเกมรับได้ดีขึ้นนักเตะก็จะไม่ประมาททีมสตาฟโค้ชก็ต้องไปหาวิธีการในการพูดคุยหรือว่า organize เกมรับซึ่งเกมหลังจากนี้เป็นเกมที่เข้มข้นและเราจะพลาดไม่ได้อีกแล้วนะครับส่วนหลังเกมเจเด็ด มีลาภก็ให้สัมภาษณ์ว่าทีมเสียประตูแรกเร็วไปหน่อยแต่ก็ไม่อยากโทษเด็กจนทำให้เสียความมั่นใจหลังจากนั้นก็พยายามจะสร้างเกมขึ้นมาแต่มาเลเซียไม่ได้ยอมง่ายๆและจุดเปลี่ยนก็คงจะเป็นการที่พวกเขาเหลือสิบคนทำให้ทีมไทยเลือกจะส่งตัวรุกลงไปเล่นแทนตัวรับซึ่งก็ถือว่าตัดสินใจได้ถูกเรื่องของจังหวะสุดท้ายต้องพยายามแก้ไขให้ดีขึ้นก็เห็นมาทุกคนว่าสร้างโอกาสในการเข้าไปยิงแต่ว่าโอกาสเหน่งๆที่ควรจะได้เนี่ยเราก็พลาดไปหมดก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นในเกมนัดต่อไปซึ่งเจอเวียดนามต้องยอมรับว่าความสดอาจจะเป็นรองแต่ต้องพยายามครองบอลเพื่อสู้กับเขาให้ได้ส่วนภาพรวมจากสามเกมแรกเด็กก็ยังขาดเรื่องของมาตรฐานคือมันไม่สม่ำเสมอทั้งทีมบางคนเล่นดีนัดนี้นะครับครึ่งแรกดีครึ่งหลังไม่ดี บางคนนะครับก็ไม่ดีทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังคือมันเฉลี่ยกันแบบนี้ครับจนทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยความสม่ำเสมอในเกมมันก็อาจจะต้องปรับจูนตลอดเวลายอมรับว่าอยากทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมในหลายๆอย่างแต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องของระยะเวลาดังนั้นก็จะพยายามดึงจุดเด่นของเด็กออกมาให้ได้แล้วก็ปิดช่องโหว่ซึ่งแน่นอนเรื่องของทีมเวิร์กต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมกันด้วยคอมเมนต์หลังเกมกันหน่อยนะครับผมก็ไปสังเกตเห็นกันมาในช่วงถ่ายทอดสดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแฟนบอลหลายคนก็ยังด้อยค่าทีมชาติไทยอยู่ดีนะครับเช่นบอกว่าเข้าไปสภาพแบบนี้ก็คงจะเสร็จเวียดนามอีกหรือว่าตั้งแต่ระหว่างเกมที่เหมือนกับว่าเราไม่ใช่คนไทยด้วยกันนะครับคือคอยแช่งมาตกรอบแน่ๆหลังจากผ่านพักครึ่งแต่ผมก็คิดว่าเราน่าจะมาให้กำลังใจกันมากกว่าซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยพอน้องๆกลับเข้ารอบกันมามันก็ไม่ได้มีข้อความในการชื่นชมหัวจิตหัวใจของเด็กๆทั้งที่จริงๆโอเคแหละครับมันก็มีเรื่องของโชคเรื่องของจังหวะแต่ต้องยอมรับว่าโอกาสที่เขาสร้างขึ้นไปมันก็เกิดจากความพยายามของทุกๆคนในสนามเมื่อวานที่ผ่านมาส่วนสตาฟโค้ชรวมถึงผู้ปกครองเองนะครับก็ต้องสอนเด็กๆเหล่านี้ด้วยว่าต้องยอมรับว่าเด็กหลายคนเนี่ยเพิ่งจะบรรลุนิติภาวะต้องระวังเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียผมเห็นนะครับบางคนอ่านแล้วเนี่ยถ้ามีกำลังใจอันเนี้ยก็ดูจะฮึกเหิมแต่บางคนเนี่ยอาจจะนอยหรือว่าเผลอตอบโต้ไปก็ได้เวลาเจอด่ารวมถึงบางทีผู้ปกครองครับก็ต้องพยายามไม่ตอบโต้แฟนบอลด้วยนะครับเข้าใจเลยครับว่าบางคนเนี่ยก็รักลูกต้องพยายามสอนลูกนะครับแล้วก็รับมือกับเรื่องนี้ให้ได้คือถ้าเกิดคุณไปตอบโต้ข้อความในโซเชียลมีเดียเนี่ยคุณก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กไม่ได้และบางทีเนี่ยอาจจะเข้าสำนวนที่ว่าพ่อแม่รังแกฉันด้วยนะครับการทำบอลเด็กเนี่ยละเอียดอ่อนมากแล้วผมบอกเลยว่าไม่ใช่เพียงแค่ในภาคสนามเรื่องของโค้ชเรื่องของการฝึกซ้อมแต่มันมีเรื่องของสถาบันครอบครัวด้วยนะครับถ้าเกิดพ่อแม่เด็กเนี่ยให้กำลังใจลูกเป็นเหมือนกำแพงที่คอยช่วยเขารับมือกับปัญหานะครับไม่ใช่ไปกดดันให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยหน้าที่เนี้ยไม่ใช่หน้าที่ของพ่อกับแม่นะครับเราต้องเป็นคนเชียร์และให้กำลังใจเด็กเพื่อให้เขาทำสิ่งที่เขารักให้มันสนุกออกมาเต็มที่เพราะนี่คือช่วงเวลาของการพัฒนาเช่นเดียวกันครับการทำงานเบื้องหลังของสตาฟโค้ชที่อาจจะต้องมีการ ปรามเด็กด้วยเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียเพราะผมเห็นเหมือนกันนะครับแต่โชคดีที่เด็กเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ดังมากเลยอาจจะยังไม่ได้มีใครติดตามอะไรมากก็ต้องระวังนะครับย้ำอีกครั้งแต่ก็อย่าเอาคอมเมนต์ไปทำงานหมายความว่าแฟนบอลบอกให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราก็จะเอามาเดินต่อไปสั่งสตาฟโค้ชนะครับให้ปรับเปลี่ยนแผนผมว่าเรื่องนี้ถ้าไม่เกิดขึ้นจะเป็นเรื่องดีมากนะครับคือแนวทางต้องแน่วแน่ระวางคอนเซ็ปต์วิธีการไว้ยังไงเนี่ยก็ต้องเดินไปแบบนั้นนะครับแล้วก็มองถึงเป้าหมายข้างหน้าปล่อยให้โค้ชทำงานเต็มที่ถ้าเขาทำไม่ได้ก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของโค้ชไปใครมีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไปไม่ใช่ว่าโค้ชสั่งเสร็จปุ๊บอีกคนเดินไปสั่งต่อเด็กก็งงนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยต้องฟังใคร คือเวทีฟุตบอลเด็กเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องโหดร้ายมากถ้าเกิดมีการโชว์ power อยากจะมีบทบาทให้เด็กได้เข้าใจนะครับว่าใครสำคัญผมบอกเลยนะครับว่ามันไปยากมากสำหรับฟุตบอลเยาวชนเพราะว่าเด็กเองเนี่ยเขาไม่ได้มีความรู้และมองออกหรอกครับว่าพวกคุณกำลังเล่นเกมอะไรกันอยู่เขาเพียงแค่ต้องการเล่นฟุตบอลให้ไปในทิศทางเดียวกันซึ่งแค่นี้ก็เป็นเรื่องยากแล้วนะครับเพราะเด็กแต่ละคนเนี่ยพื้นฐานก็ไม่เท่ากันและก็ยิ่งมาจากต่างที่ต่างทางด้วยกว่าจะใช้เวลารวมตัวกันได้ให้เป็น unity หรือว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยแค่นั้นก็ยากแล้วกับฟุตบอลหนึ่งทัวร์นาเมนต์ดังนั้นนะครับผมว่าเรื่องของการแบ่งหน้าที่ช่วยกันสอดส่องดูแลแล้วก็วางเป้าหมายให้ทุกคนเนี่ยมองเหมือนกันนะครับว่าเรากำลังทำอะไรเรากำลังไปรับใช้ชาติในฐานะนักเตะทีมชาติต้องไม่มีฝักมีฝ่ายต้องไม่มีทีมนั้นทีมนี้เพราะว่าที่อยากเตือนเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับในวันที่มันประสบความสำเร็จเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าตรงนี้มันคือส่วนร่วมของผมตรงนี้คือเครดิตของผมแต่ถ้าเกิดฟุตบอลแพ้เมื่อไหร่เนี่ยผมเชื่อสนิทใจเลยว่าจะไม่มีการมารับว่าตรงนั้นตรงนี้ผมเป็นคนผิดเองผมเป็นคนบอกให้เด็กทำอย่างนั้นอย่างนี้มันจะไม่มีหรอกครับสุดท้ายโค้ชก็รับผิดชอบตามเคยดังนั้นเนี่ยผมว่าการทำงานมันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองรับงานอะไรมาก็ทำมันนั้นไปส่วนเด็กก็พยายามโฟกัสกับการฝึกซ้อมให้เต็มที่พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็รู้หน้าที่ของตัวเองก็เป็นได้แค่กำลังใจให้นะครับอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะไปที่อินโดนีเซียไม่ได้แต่ก็อยากเห็นเด็กชุดนี้ประสบความสำเร็จเพราะว่าเป็นสารตั้งต้นของฟุตบอลโลกในปี สองพันสามสิบ นะครับตอนนี้เราต้องมองไปไกลถึงตรงนั้นแล้วเนื่องจากว่า สองพันยี่สิบหก เราหมดสิทธิ์ในการลุ้นเข้าสู่รอบต่อไปที่เห็นกันนะครับว่าตัวแทนของอาเซียนคืออินโดนีเซียที่ผ่านเข้าไปทีมเดียวซึ่งเคยเป็นพื้นที่ของทีมไทยมาแล้วครับแต่ปรากฏว่าครั้งนี้เราพลาดท่าไปเด็กชุดนี้ครับก็จะเป็นกำลังสำคัญรวมถึง น้องๆอีกหลายคนนะครับในปีสองปีหลังจากนี้ตั้งแต่อายุ สิบห้า สิบสี่ เนี่ยก็ต้องมองถึงการวางรากฐานเรื่องของลีกเยาวชนหรือว่ายูทลีกแล้วนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเรามัวแต่ไปมารุมมาตุ้มกับฟุตบอลลีก ยู ยี่สิบสาม แต่เราหลงลืมไปว่าเด็กที่จะขึ้นมาเนี่ยที่จะพร้อมใช้งานจริงๆในอนาคตหลังจากเนี้ยมันคือยูทลีกตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีก็เดี๋ยวรอความเคลื่อนไหวว่าใครจะจัดเพราะวันนี้สมาคมเองก็ยังนิ่งกับเรื่องพวกนี้ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวข่าวสารที่ผมนำมาเล่าให้ฟังกันวันนี้บอลไทยที่ว่าสนุกแล้วนะครับแต่ช่วงนี้กระแสของฟุตบอลยุโรปมาครับอย่าลืมเชียร์บอลยุโรปกับช้างนะครับก็มีกิจกรรมมากมายให้คุณได้ร่วมสนุกนะครับและที่สำคัญเลยช้างเติมเต็มความสนุกให้คุณและเพื่อนได้อินกับทุกโมเมนต์เหมือนได้เข้าไปเชียร์อยู่ในสนามสามารถติดตามกิจกรรมมากมายและก็ของรางวัลนะครับที่มีอยู่ในเพจเพจนี้ครับ Facebook ช้างเวิลด์คอบอลคอช้างคอเดียวกันช้างเวิลด์บอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งลาไปแล้วสวัสดีครับ